สวัสดีครับ มาพบกับช่อง DIY Baysri นะครับ อันนี้ก็จะมาพบกันในตอนที่ 3 ใน EP ของงานบวงสรวงนะครับ วันนี้ก็ มาถึงขั้นตอนในการ ทำเศียรพญานาคนะครับ เราจะ ทำ พญานาค 5 เศียรนะครับ เป็นงานใบตองสดทั้งหมดเลย นี่อันนี้คือเป็นขั้นตอนในการห่อ โฟมทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ห่อ ลำตัวลำคอนะครับ จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ และที่เราเห็นก็คือ อันนี้จะเป็นหน้ากากพญานาคนะครับ เป็นหน้ากากที่ประกอบ หน้ากากใบตองประกอบสำเร็จมาเป็นทรงหน้าเลยนะครับ แล้วตอนที่เราประกอบเราก็จะ สวมเข้าไป ข้างใน จะเป็นลักษณะประมาณนี้เศียร แต่ก่อนที่เราจะสวมเข้าไปนะครับ ในส่วนของด้านข้างเราจะติด เกล็ดแล้วก็ติดในส่วนของสนให้เรียบร้อย ก่อนที่จะนำมาประกอบเข้ากับโครงนะครับ อีกวิธีก็ห่อไปเรื่อยนะครับ วิธีการห่อก็คือ ห่อเหมือนการห่อพีชใบตองก็คือพับครึ่ง แต่ว่าห่อตั้งแต่ ในส่วนของด้านล่างนะครับ ขึ้นมาด้านบน ถ้า มีอีกอย่างหนึ่งที่เป็น สีสันอันนั้นก็คือเป็น พวกริบบิ้นก็ได้นะครับ คือตามความถนัดแล้วก็ตามที่ ผู้ใช้งานเขาชอบ อันนี้ผมจะทำเป็นงาน ใบตอง แก่ทั้งหมดเลย วัสดุอีกอย่างหนึ่งที่สามารถนำมา ทำในส่วนของลำตัวลำคอได้นะครับ ก็คือใบลิ้นกระบือนะครับ เวลามาห่อก็จะ ทำให้มี รูป ส่วนข้างหน้าท้องมี สีสันที่สวยงามนะครับ เป็นธรรมชาติ ในส่วนนี้นะครับจะเป็นขั้นตอนในการติดเกล็ดข้างนะครับ เกล็ดที่พับไว้ก็คืออันนี้จะเป็นกีบ คอเสื้อนะครับ ติดซ้อนกันไปตามในส่วนของ ส่วนกลางของ ด้านข้างของลำตัวนะครับ เรียงซ้อนขึ้นไปเลย ติดตั้งแต่ด้านล่างนะครับ ไปถึงด้านบน กีบที่เราพับนะครับ ต้องมีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ ดูลักษณะในการวางในนิ้วก็ เกือบ เท่าๆกับ ขนาด2นิ้วของเรานะครับ ติดแล้วจะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ไปตามส่วนโค้งของ เศียรเลย และตอนนี้เราก็ติดเกล็ดครบด้านข้างทั้งสองข้างแล้วนะครับ ต่อไปก็คือวิธีการนำสนมาติด ประกบ เกล็ดอีกรอบหนึ่งนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือเป็นการนำสนมาติดไล่ขอบ ชิดกับ กลีบนะครับ กับเกล็ดนะครับ ไล่จากตั้งแต่ด้านล่างขึ้นไปในส่วนบนนะครับ ในตอนที่เราติดนะครับ เราก็ เอามา ต่อกันให้ เนียนนะครับ ทั้งรอยต่อของสนนะครับ ติดขึ้นไปจนถึง ในส่วนของเกล็ด สุดท้ายเลยนะครับ ด้านบนนะครับ เมื่อเราติดเกล็ดกับสนเสร็จแล้วต่อไปคือการนำหน้ากากนะครับ เข้ามาสวมกับเศียร เวลาเพื่อนเกาโฟมเพื่อนควรเกลาให้ส่วนปลายมัน เล็กลงนะครับ เพื่อที่จะได้สวมเข้ากับในส่วนของ หน้ากากพญานาคได้นะครับ เมื่อสวมเข้าแบบนี้ให้เรียบร้อยก็จัด รูปทรงให้พอดีนะครับ แล้วก็ยึด ไว้ด้วย ตะปูเข็ม ยึดทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ยึดไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าส่วนไหนที่จะหลุดก็เพื่อนก็ปัก ตะปูเข็มเพิ่มได้นะครับ เพื่อความคงทนแข็งแรงนะครับ ต่อไปก็คือการนำส่วนของ เครานะครับ หรือว่าหนวด มาเสียบเข้ากับ ในส่วนของปากล่างนะครับ แบบนี้ ในปลายของถักเปียเรามันจะมียอดไว้สำหรับเสียบอยู่นะครับ แล้วก็ พอเมื่อเราเสียบเข้าไปเสร็จเราก็ยึดด้วย ตะปูเข็มอีกทีนึง เพื่อให้ มันไม่หลุดง่ายนะครับ ต่อไปก็ใส่ในส่วนของลิ้นนะครับ ที่ เหมือน ก็เป็นถักเปียนะครับ เหมือนกันแต่ว่าอันนี้ในส่วนนี้จะทำจาก ใบลิ้นกระบือนะครับ ใบลิ้นกระบือจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เพราะว่าลิ้นโดยปกติของ พญานาคก็จะเป็นลิ้นสีแดงนะครับ ลักษณะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับ ของพญานาคที่เราทำควร ใช้ พญานาคตาที่เป็นตาสีแดง แล้วก็ในตาสีดำนะครับ จะให้ดูชัดๆนะครับ เป็นลักษณะนี้ จะเป็น ตามร้านขายอุปกรณ์ ทำ เย็บผ้าก็จะเรียกว่าตาตุ๊กตานะครับ จะเป็นตาสีแดงในตาสีดำนะครับ เหมาะสำหรับที่มาทำ พญานาคนะครับ บางชิ้นจะเป็นส่วนของตาสีขาวในตาสีดำอันนั้นก็คือจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ลักษณะทั่วไปของ ตาของพญานาคจะเป็นตาสีแดงนะครับ ตาสีแดงในตาสีดำ แบบนี้เสียนหนึ่งก็เสร็จไปแล้ว เดี๋ยวผมก็จะ พิธีก็จะไปทำให้ครบทั้ง5เสียนนะครับ แต่ว่า ตอนนี้ก็ขออนุญาตปิดคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยว มาอัปเดตงานอีกทีในตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมในช่อง DIY Baysri นะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ